เป็นมงคลใน
สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเพาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง หลังจากเตยล่าลงหาน ทีมงานชาบูชาบู ทีมงานสอกินเกลี้ยง จะทำการปะทะกันอีกแล้วพี่น้องจะทำการปะทะกันอีกแล้วพี่น้องสามกำลังตั้งหลักแล้วตอนนี้
เสียงกระเป๋ามันเป็นมัน
<laughs>
ขึ้นไปไว้
เออ ทีมงานเฮา เก็บสิ่งเก็บของส่วนที่เก็บแล้วกะ หารอเบิ่งเด็กๆกัน เอา คุมนี่โอ้เมียละเมียละเมียละพี่น้องเอ้ยต่างคนต่างเหน็ดเหนื่อยเมื่อยละ อืม โทษเด้อพี่น้องเด้อมือแม่ลำเภาอาจจะ แกล้งในจักหน่อยมันตาบ่ดี ยามมื้อคืน <laughs> มาจอบเบิ่งมาจอบเบิ่งคุมนี่มาจอบเบิ่งคุมนี่ ว่าคุมนี่ได้หยังกินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลายๆกว่า
ได้หยังกิน ได้หยังเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะคุมนี่เนาะ ได้หยังเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะครูเอค่ะครูเอครูเอสุดสวย
อาหารทะเลค่ะ
ค่ะ
สลัดโลสลัดโลค่ะอาหารคลีนอันนี้อาหารคลีน
อุ้ยต้นมะนาว
เอาเดี๋ยว
กุ้ยช่ายกุ้ง กุ้ยช่ายทะเล
กุ้ยช่ายกุ้ง ปูม้าทอด ปูม้ายักษ์นะแต่ว่าอันนี้มันมันหดแล้วมัน มันเหลือซ้ำนี่
ทอดไม่นานแล้วมันเหี่ยวลงใช่ไหม
หอยแครงมรณะ
บุ้ยจะได้เข้ามาหอยแครงมาแล้วน่ะ
ตายแล้ว
โอ้ย โอ้ยอย่าไปญาติปุกลุก
ของหวาน
อันนั้นอันนั้นอันนั้นของปุกลุก
ของหวานมาจาก
โอ้โอ้
อันไหนอะไรของปุกลุก
อันอันอันหอยแครงตายแล้วโอ้โอ้ลืมข้าวว่าปีกไก่นี่
แครงมรณะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เอามาจากไหนเนี่ย
ลืมข้าวว่าปีปีกไก่นี่คู่เอกปีกไก่ปีก้อนคู่เอกก็เล่นตลกคือกัน
แม่นวนครเอามาฝาก
ตบด้วยของของของหวานคือผลไม้
ค่ะ
องุ่นไล่เม็ด
แม่นบ่
ไล่เม็ดข้างนอกแต่ข้างในเยอะมาก
ถ้าพญาตายเอื้อนเอื้อนมากิ๊กกอย
น่ากินพูดเลยไม่จะตาย
พุ่นนั่งอยู่พุ่นกับทีมงานซอยกินเกี้ยงเรา
กินบ่กินบ่
เอากิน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 เพิ่มพลังงานเราจะเดินทางไปต่อกัน ตอนนี้ ทีมงานเฮาจะเพิ่มพลัง อย่าว่าตั้งแต่แก่งซอยกินเกี้ยงกิน กินกินทุกคน
แล้ว ยืนโบกรถ
แมนโอ้โบกไปใส่
ขายตัว โควิดใช่ไหม เสาเลย
เขาเจ้าเขาเจ้าเห็นโบกรถเขาเจ้าแล่นหนีเลยเด้
บอก
เขาย่านโควิด
อาลูกทีมยืนโบกเลย
เอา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 ทีมงานเราทีมงานเรา เพิ่มพลังกันแล้วก็จะเดินทางไปต่อวันนี้ไประยองเนาะไประยอง ไประยองทีมงานครูเอ
ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ
หน้าบิ๊กซี
บิ๊กซีตรงไหนอีก
วัดสะพานสี่
เหรอ
รู้แล้วบิ๊กซีตรงไหนอีก
บิ๊กซี
น้องเคยไปบ่
ไม่
เขาไม่เคยไปแต่ว่าสะพานซีเขาไปดูเนาะแต่ว่าเขา
อันใหม่ สะพานสี่ก็ไป มันเยื่องมาอีกไหม
โอ้คนละคนละหม่องคนละหม่องคนละสถานที่
กว้างมาอีก แมน อันมองเดียวกัน
หม่องเดียวแต่ว่าคนละสถาน
แต่คนละแยก
ที่เยื้องกันอ
แมนื
มกันไปนานก็สิได้ยินเสียง
บ่ไก่
ก็สิเห็นไฟแวบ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 อยู่ดอกเนาะ
เลิศอยู่ ได้อยู่แม่ได้อยู่
<laughs> ได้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 
ได้อยู่เลิศอยู่
ได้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 อ่าอ่าอ่าสู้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 
บ่ปากบ่ไก่กันค่ะ
ค่ะ
หวานหวาน
จ้าเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
องุ่นไร้เม็ด ไร้เม็ดข้างนอกแต่ข้างในแน่นเลย
หนีกันหนีกัน หนีกัน
แล้วมานั่งร้องเพลงผมฟังคุณนั่ง
เดินมาทางนี้กันหาเดินจอดหา หาเลาะเบิ่งหมู่เบิ่งพวก อันนี้อีเนา อันนี้อีเนา อีเนาดอกนี่อีเนาดอกนี่
เจ้าจังไดจังกล้าว่าข่อยเน่าเลย
เนา เนา
เบิ่งหน้าข่อยไหม้กะดอ
เออ
โอ้ข่อยเหลี่ยมตา
ต้องการให้เหลี่ยมตาละเนี่ยต้องการให้เหลี่ยมตาใส่แฟตย่านลูกบ่สวยย่านลูกบ่สวยได้ใส่แฟตบักคักเลยตอนนี้
ฮะ อาจจะย่านข่อยบ่งามจะไปเมื่อเอิ้นกรมทางหลวงน่ะมาเฮ็ดอัน มาเกตหน้าข่อยไหม้ได้เปียง
ไอ้ลูกแม่ละพ่อแต่ละคนมันธรรมดาเด้พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาปากฝีปากนี่บ่ลดบ่ลันแม่เลยเนี่ย
ตัวสั่น
คันแม่นอันเป็นลูกไผ่ก็แม่นตั้งหลังยาเนี่ย
เอาไปยังตั้งแม่
อืม
บ้านข่อยเขาเศร้ามหนึ่งแล้วเด้
<laughs> เออเอายัง
เขาก็แอกกับไถเด้
<laughs>
<laughs>
อ่าเอาทีมงานเฮาสู้ต่อไปสู้ต่อไปสู้ต่อไปใครต้องมีหม่องให้นั่งอยู่มีหม่องให้นั่งอยู่
ยุ่งหลายแม่เอ้ย
อ่าทีมงานเราสู้ต่อไปเราสู้ต่อไปไปเบิ่งซอยกินเกี้ยงมื้อนี้ได้ยังกินป้าไปกินข้าวกัน
แต่ยังกินแม่
บ่รู้แต่ว่าเห็นกล่องเกี้ยงเพ่งอยู่
ห่วยก่อนไปขอยบ่กินเกี้ยงเด้ ขอยกินแหลกล้านเด้ข่อย
<laughs> ว้าย บ่อึดบ่อึดมามามา
กินหัวกล้องเขา
มามาเดินทางมาน้องนุกนิกคนเก่งน้องนุกนิกคนเก่งโอเค โอ้ กลับมากลับมา โอ้ เก็บสิ่งเก็บของแล้วพี่น้องเก็บสิ่งเก็บของแล้ว <laughs> ว่าผมกูเอดอกว่าผมกูเอดอก <laughs> ว่าบ่ทันเราว่าบ่ทันเรา <laughs> ว่าบ่ทันว่าบ่ทันกูเอ นะกลับมา หาทีมงาน ซอยกินเกี้ยงพี่ดอกพี่ ทีมงานสอกินเกลี้ยงทีมงานสอกินเกลี้ยง ก็จริงจังแต่สิเนี่ย ไอ้สองจริงจังแต่สิเนี่ย ฮะ ประธานก็ลงมาแล้วประธานก็ถือกล้องลงมาแล้วประธานก็ถือกล้องลงมาแล้ว
ประธานมา
โอ้ยประธานก็คือจังสงขาทกขาถวยแท้ เอา อืม
ขี้ข้านก็บ่ต้องทายปุกลุก
เนี่ย เอา อืม
แต่ว่าเขาเจ้าหักกันดีดี
นั่นน่ะ
ซ่อนเบิดเนาะ ก็ได้แต่นี่มาดิ
เออ มื้อนี้ปุกลูกถึก
ก็ชีวิตคน
ปุกลูกถึกเว้าใส่อยู่เบิดคืนมื้อเนี่ย
ได้ของกินแล้วเว้าใหญ่ วันนี้
กำลังจริงจังกันอยู่
อิหยังคือส่งจริงจังเด้
เพิ่นอยากได้รถ
อืม
เอาเดี๋ยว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 
บางคลิปอิหยังคือส่งจริงจังแต่ซั่นเด้ พุ่นน่ะ
เบิ่งไปเมื่อว่ารถอยู่ปากทางบ้านบ่น้อยบ้านเจ้าของ
เออ
เดี๋ยวเห็นว่าเฮือนเขาเจ้าว่าซั่น
โอ้
ก็ว่า
เม่นเม่นอยู่หน้าไม่สั่นแม่
โอ้ยอยู่หน้าไม่ใช่สั่นเบิ่งอยู่ในคลิปหูจักคนว่าอยู่หน้าไม่ใช่สั่นพุ่นน่ะ
บ้านเจ้าของ
อีหยัง
ปิดเวทีมวยสยามอ้อมน้อย
ส่งส่งเรดาร์ไปเบิ่งป่าน
เราอย่าไปเสียมัน
เนาะแล้วคือ
อ้าวอา อาจารย์พ่อได้หยังกินเนาะเนาะ
ทั่วครับทั่วไม่ยก
กินบักทั่ว <laughs> ไม่ยกก็ไม่ <laughs> มานั่งกินพ่อมานั่งกินกินข้าวน้ำกันไปกินข้าวน้ำกัน กินข้าวน้ำกันพ่อจ้า โอ้ยจะมันดีคักจะมันดีคัก อนุญาตบัตรครับมาตั้งปีได้หยังกินเนาะทีมงานอาจารย์เฮากับอีพ่อ
ก้อยกุ้ง
โอ้คือได้ก้อยกุ้ง
จะมาขายอยู่ทางที่ครับ
โอ้ คือดีแต่ อืมเอาเติมพลังเติมพลังเติมพลัง อาจารย์เขาหลังจากเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเราเติมพลังแล้วจะขึ้นรถบัสนอนต่อเดินทางไปที่ ระยองตีระยองตีมือนี่ครับระยองหรือชลบุรี ระยองระยองระยองเนาะสะพานสี บอวินอืมอ่ะเติมพลังเติมพลังเติมพลัง เอาคือเหลืออยู่สองคน ไปใส่หมด ทีมงานอาจารย์น้องเตียวเหลืออยู่สองคนกับอีพ่อสุขุมไอพ่อสุขุมพกำลังกินข้าวอ่าเติมพลังเติมพลังค่ะ เอาง่วงว่าทั้งเดียวมันลูกสาวข่อยวันนี้
วันนี้ตาให้ลมเหรอครับ
ไม่สายลม เห็นสองคนบอสองอาจารย์น้องตีนักอาจารย์อาจารย์น้องตีสองคนกับอีพ่อสุขุมแต่เนาะ บอ เห็นอยู่คุณพ่อขาเห็นอาจารย์น้องตีสองคนกับอีพ่อสุขุม เออ ทีมงานเอาอันเจ๊ดมเขาคือว่ามามื้อนี้
แล้วไปเฮ็ดธุระแม่
อืมเจ๊ดมโอ้เจ๊ดมเจ๊ดมเห็นโพดอยู่บ้านแต่เว้ากันอยู่ เว้ากันอยู่ ฮะ โอ้ยทีมงานสายกินเจียงกับชาบูเอิ้นแล้ว มาทั้งปีมาทั้งปีมาทั้งปี เอาลุยแล้วบัดนี้ลุยแล้วบัดนี้
แม่เขาเอามาขายบอกขนมจีบกุ้ง
<laughs> เออ เอาลุยแล้วทั้งนี้บัดนี้ อุ้ยหวกมาทั้งมีลุยแล้วลุยแล้วลุยแล้ว อืม
อาหารแน่ๆอะไรแน่ล่ะ
อาป้า
กิน ย่างใส่กินทาหัวใจลงไป
โอ้ยหยังโด
ให้มันแซ่บ
กินกินเขาก็น้ำตา
อ้าว
ไอ้หยังมาสิงกันคักแท้ พวกลูก พวกลูกเป็นอีหยังมื้อนี้คือให้ตะมูวาแท้
มันมาอยู่ได้ล่ะ
อ่า
แต่ชายรวมน้ำกันยกเปีย
อืมก็น่ะ
อะไรมันมา
ก็น่ะเป็นอ้างหยัง
ว่าคือจากว่าอยู่อันเขาเล่นเขาเล่นเขาบ่เล่นน้ำเขาท่านอำบ่แหงอำบ่แหงย่าง
อ่ะบ่แหงอ่ะบ่แหงอยู่เตี้ย
ตายเลยที่เราบ่เล่นน้ำไอ้พวกมันอำบ่แหง
อืม เอาอีหลาก็มาแต่ไกล
ไปทางอื่นแล้วก็บ่ไป
ถ้ามันใครบีบข้อได้นี่ตายบ่บ่ได้ยินเนาะ
ๆทีมงานเฮาทีมงานชาบูกับทีมงานซอกินเกลี้ยงเกลี้ยงอีหลีเกลี้ยงอีหลี
เข้าแล้วนางเนี่ย
เกลี้ยงอีหลี
ไก่ก็มูเนี่ย
นำแล้ว นำแล้ว ผู้ใดก็ว่า พ่อหวังกินข้าวมันจะแซ่บว่าซั่นพุ่นน่ะอืมอืมอืมพุ่นน่ะ
แซ่บอยู่กับคำใดปลาไหล คำใดบ่มีปลากันยำยำยำ
คือเก่าคือเก่าเหมือนเดิมล่ะพี่น้องเฮาคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมหลังจากเตยลาโรงงานเฮากลับมาจับกลุ่มกันกินข้าว เว้าม่วนกันโซกันม่วนเพื่อจะเดินทางต่อไปทำงานต่อ
นี่ละ
กินหลายใหญ่ใหญ่กินกินใหญ่
โตกินเป็ด
อืมเอ้าทั้งกินทั้งเถียงกันเด้น่ะ
ตลกขนาดเลย
เอ้ยอ่ะคลิปนี้เอาไว้สำนีซะก่อนนะพี่น้องเนาะ
มุมเนี่ยก็มุมเนี่ยก็
ให้อาจารย์ตายว่าสมหวังคุณแม่ดู
แม่ของคุ้มเมืองบันเทิง
ทีมงานอาจารย์สุภูสุคน น้ำกันนี่ล่ะกินข้าวน้ำกัน
นี่แหละ
อ่ะ
มันอยู่เลยพอโดนย้อนล่วงนี่แหละ
สุดท้ายพี่น้องเขาอยู่ดีกินแซ่บสุขทุกคนกับติดตามเราไปไก่เย็บส่งมาแนะนำด้วยครับพี่น้องครับฝากมากินหนาแต่มากินนี่ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ